เหมือนกับที่ผมคุยคุยไปในเมื่อวานแล้วว่า เป้าหมายของผม วาย เอ็ม บี สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเป้าหมายของผมคือก็ตามนั้นน่ะพี่พรทุกท่าน ก็คืออยู่ที่แสนห้านะครับแล้ววันนี้นะครับอ่าเราก็ได้มีการเจอหน้ากันก็ได้มีการอ่า พูดคุยกันแล้วทีนี้ อ่า อันนี้ผมจะไม่ลงดี detail เยอะนะพี่ๆนะ ก็เอาเอาเป็นว่า วันนี้พี่บันทิพย์สวัสดีครับพี่กิ๊ฟเป็นขนาดสวัสดีครับวันนี้ผมเห็น อ่าคู่กรณีผมขึ้นไลฟ์สดชี้แจงเนาะกับทางท่านทนาย อันนี้ผมไม่ได้โทษตัวเขา แต่มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า ไอ้ไหลอ่ะก็ยังไม่ทำคลิปขอโทษเลยพี่บันเพชรสวัสดีครับ พี่บันเพชรคิดถึงนะครับพี่ไม่ได้เห็นน้องบูมไลฟ์สดเลยเพิ่งเห็นพี่ขอ happy birthday ย้อนหลังนะลูกขอให้มีความสุขและร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะครับทำได้ขอให้เจริญนะลูก happy birthday ขอบคุณครับพี่วันเพ็ญขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะครับขอให้คำอวยพรนั้นย้อนกลับไปหาพี่วันเพ็ญด้วยนะครับขอบคุณนะครับพี่วันเพ็ญ ขอบคุณนะครับผม อ่า ผมถามหน่อยสิแม่แดงสวัสดีครับ ใช่ผมผมถาม เอฟ ซี กลุ่มพลังลบหน่อยสิ คุณรักผู้ชายคนนี้ไหม ที่เป็นคู่กรณีผมวันนี้ เขา เอฟ ซี ผมไม่ได้ว่า เอฟ ซี กลุ่มพลังลบทุกคนนะผมว่าเฉพาะบางคนที่เข้าไปคอมเมนต์ นี่นะคะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ต้องไลฟ์ทำคลิปขอโทษนะคะไอ้ไหลมันก็ยังไม่ไลฟ์ อันนั้นเป็นคดีไอ้ไหลกับ อีผู้สูญเสีย ไม่ใช่คดีผม คุณคอมเมนต์แบบนี้แป๊บนึงนะครับ คุณคอมเมนต์แบบเนี้ยคุณรักผู้ชายคนนี้ไหม แล้วอีผู้สูญเสียไปไหน มันไปไหน แล้วผมรู้ว่าอีผู้สูญเสียวันทำไมเขาไม่มาหา พี่คู่กรณีผู้ชายคนนี้คู่กรณีผมวันนี้ผมรู้ว่าว่ามัน fail ตั้งแต่เมื่อวานแต่ผมรู้ว่ามัน fail มันเซ็งเรื่องไหน อ่า ผมขอประณาม เอฟ ซี กลุ่มพลังลบที่ไปคอมเมนต์อยู่ในช่องคู่กรณีผมในวันนี้ที่เขาขึ้นไลฟ์สดหลังจากออกมาจากศาล คุณไม่ได้รักเขา คุณรัก อีผู้สูญเสีย ถ้าคุณรักเขาจริง คุณจะต้องไม่ไปคอมเมนต์ยุยงปลุกปั่น ให้เจ้าของช่องขัดคำสั่งศาล วันนี้คุณไม่รู้ว่าคู่กรณีของผม หรือคุณไม่รู้ว่าที่คุณเป็น เอฟ ซี เขาเจ้าของช่องนี้ว่าเขาโดนอะไรบ้าง และเงื่อนไขหลายอย่างที่เขาจะต้องรักษามันไว้ และที่เขาจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาล แต่พวกคุณไปคอมเมนต์แบบนี้ คุณไปคอมเมนต์แบบนี้มันบ่งชี้ให้เห็นว่าคุณต้องการให้ยูทูบเบอร์ชายช่องนี้ขัดคำสั่งศาลใช่หรือไม่คุณอยู่ในเมืองไทยไหม นะ อันนั้นคดีของน้าไหลกับอีผู้สูญเสียอีผู้สูญเสียมันอาจจะไม่ไปบอกกล่าวต่อศาลว่าน้องมันไม่ได้ไปปฏิบัติตามคำสั่งศาลที่ไม่ขอโทษมันแต่มันไม่ใช่ผมคุณอย่าเอาคดีของอีผู้สูญเสียกับคดีน้าไหลมาเป็นบรรทัดฐานในคดีผมวันนี้เขารู้ว่าเขาโดนอะไรบ้างวันนี้เขารู้ว่าเขาเจออะไรบ้างณตอนนี้เขารู้เป็นอย่างดีรู้อยู่แก่ใจว่าเขาเจออะไรเขาโดนอะไรแล้วเขาโดนวางเงื่อนไขเรื่องอะไรบ้าง พวกคุณไม่ได้รักเขาเลย ถ้าพวกคุณรักเขาอ่าบางบางคนนะไปคอมเมนต์แบบ เงินสองหมื่น ไม่คุ้มเลย คือคือคือพยายามพูดถึงเงินสองหมื่นที่ผมได้รับวันนี้อ่าไม่ใช่ไม่รับไม่ได้รับพี่คิวสวัสดีครับ คืออย่างนี้นะ ฝากถึง เอฟ ซี คนที่คอมเมนต์แบบนี้นะ จิตใจคุณสกปรกที่สุด จิตใจเหมือนขาดลักษณะนิสัยพฤติกรรมจากคอมเมนต์เหมือนแบบพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนความรู้ต่ำทัศนคติทัศนคติลบ คุณกำลังคอมเมนต์ยุยงปลุกปั่นให้คู่กรณีผมไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลคุณกำลังหาคุกให้เขา เพราะพวกคุณรักเขาอะน้องบูมบอกรายละเอียดเพื่อเป็นอ๋อใช่พี่หัวอืม คืออย่างนี้ครับพี่หัว อ่า ความรู้แบบไหนพี่อ๋อรายละเอียดอะครับ คือ เอฟ ซี บางคนคอมเมนต์บอกว่า สองหมื่น ไปไปคือไปไปคอมเมนต์อยู่ในช่องคู่กรณีผมไงอันนี้ผมไม่ได้โทษคู่กรณีนะครับเขาก็ออกมาชี้แจงในสิ่งที่เขาพึงที่จะกระทำได้แต่ เอฟ ซี บางคนเข้าไปคอมเมนต์ยุยงให้เขาไม่ออกมาทำคลิปขอโทษผม คุณรู้คุณคุณรู้ไหมว่าเขาโดนอะไรคุณยังไม่รู้ อ่า วันนี้เขารับสารภาพสิ้น ทุกข้อกล่าวหาเรียบร้อย ผมไม่เคยออกมาซ้ำเติมเขา ผมไม่เคยมาซ้ำเติมเขาแล้วถ้าตัวผมโดนฟ้องล่ะพี่โห ถ้าสมมตินะถ้าตัวผมเป็นจำเลยนะโดนด่ายับโดนเยาะเย้ยฉ่ำแต่ผมไม่ใช่แบบนั้นแต่ทำไมผมจึงออกมาไลฟ์สดวันนี้ผมออกมาไลฟ์สดเพื่อที่จะเตือนสติ เอฟ ซี กลุ่มพลังลบบางคนที่คุณไปคอมเมนต์แบบนี้ ที่ไปยุยงให้เขาจะขัดคำสั่งศาล เงื่อนไขมีหลายครั้งมากเงื่อนไขมีหลายข้อมากเขารู้ ว่าเขาต้องปฏิบัติตัวยังไงเขาต้องทำยังไงต่อผมนับจากวันนี้ต่อไป นะ เขารับสารภาพแล้วคุณคุณจะเอาอะไรกับผมอีก เอฟ ซี กลุ่มพลังลบ อืม แล้ว พวกคุณบอกว่าเงินเงินสองหมื่นบอกว่ามันมันไม่คุ้มใช่ไหมครับ เอฟ ซี กลุ่มพลังลบมาฟังผมนะ ผมไม่คิดจะฟ้องเพื่อที่จะหวังตบทรัพย์หรือเอาเงินใครหลายๆคดีที่ผ่านมาก็เห็นเห็นกันอยู่ แต่สิ่งแต่ในเคสนี้ผมบอกแล้วว่าคือแสนห้าถ้าคือถ้าต่ำกว่าแสนห้าคือผมก็ไม่ถอนผมก็ไม่ต้องผมไม่ทรยศใจผม อ่ะฟังนะกลุ่มพลังลบนะถ้าวันนี้ถ้าฉันจะยอมฉันยอมตั้งแต่แสนหนึ่งที่เขาจะให้ฉันแล้วจ้ะ ที่เขาจะทำสัญญายอมฉันแสนหนึ่งฉันไม่เอา แสนห้าหลุดแม้แต่บาทเดียวคืออีนี่ไม่ถอน คือผม ผมคิดว่าอ่ะคุณคุณคุณอาจจะคิดว่าเอาเงินสองหมื่นอุ้ยจ่ายทนายไปสี่หมื่นแต่ผมคิดว่ามันคุ้ม พี่โหผมคิดว่ามันคุ้มเพราะผม ไม่ทรยศใจตัวเองและผมให้บทเรียนเขา ให้เขาได้รับบทเรียน อืม โดยการที่ผมไม่ถอน วันนี้ผมไม่ถอนถ้าคุณคิดว่าผมเห็นแก่เงินนะ ฟังนะเพราะคุณอ่ากลุ่มพลังลบบางคนนะ แสนห้ามันสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่ผมจะสิ่งที่อ่ะคุณดูธุรกิจผมสิถูกไหมคุณดูธุรกิจผมคุณดูสิ่งที่ผมทำมาหาได้คุณต้องคิดแบบนี้มันก็สมที่สุดแล้วในการที่ผมจะต้องถอนให้แต่ถ้าหลุดจากนั้น อ่ะแสนห้าแล้วมาแสนหนึ่งแสนหนึ่งคือทำสัญญายอมผมต้องถอนไง แต่ว่าแสนหนึ่งอะผมไม่ถอนไงผมเลยไม่เอาแสนหนึ่งทำสัญญาแสนหนึ่งก็ไม่เอา อืม พวกคุณก็ไม่รู้ อันนี้ผมพูดถึงกลุ่มพลังลบบางคนนะ แสนหนึ่งจะทำสัญญายอมให้ผมผมไม่เอาผมบอกว่าไม่เอาครับท่านให้ศาลสั่งเลย ให้ศาลสั่งมาเลย อืม พี่รอนสวัสดีครับ ถ้าผมจะเห็นแก่เงิน ยอมที่แสนหนึ่งแล้ว แล้วก็ถอนให้ แต่ผม ใช่ครับพี่โหระพา นะครับ แต่ผมก็ยอม อ่า ให้ คือ คือผมพูดง่ายว่า ให้ศาลท่านสั่งเลย ในส่วนของของทางแพ่งอ่ะพี่โห แต่ว่าในส่วนอาญาก็ให้ศาลพิพากษาเลย ว่าจะอะไรยังไงสุดแล้วแต่ศาลจะพิจารณาครับพี่โหเพราะว่าตอนนี้ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ถอนนะครับ ไม่ได้ถอน ในส่วนอาญาเขารับสารภาพแล้วก็ให้ศาลตัดสินไปจะปรับเท่าไหร่จะมีการเอ่อจะมีการวางวางโทษอะไรมัน มันมันมันก็แล้วแต่เขานะครับ ค่าปรับนู่นนี่นะสมมติว่าอันนี้เคสผมนะมันมันจะมีบางเคสอ่าถ้าเคสไหนถ้ากรณีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามันก็แล้วแต่ศาลนะครับ ถ้าเป็นกรณีผมนะครับบางครั้งบางศาลก็สองหมื่นบางศาลก็โดนปรับสี่หมื่นนะครับเฉพาะค่าปรับนะนะครับ อ่าส่วนในตัวเงินสองหมื่นนี้นะครับ เอฟ ซี กลุ่มพลังลบ ถ้าผมเห็นแก่เงินผมเอาตั้งแต่แสนหนึ่งแล้ว ผมถอนเลยจบทำสัญญา จะจ่ายนัดไหนนัดไหนงวดไหนงวดไหนทำสัญญากันไป แต่นี่คือไม่ ผมบอกเลยว่าถ้าคือถ้าต่ำกว่าแสนห้าผมผมก็ยืนพื้นที่แสนห้าคือถ้าต่ำกว่านั้นคือผมก็ก็ก็ผมก็ให้ศาลสั่ง เห็นแก่เงินตรงไหนวะถามคนเออทีนี้พอคุยกันไป พอไกล่เกลี่ยกันไปนะครับ ก็จบลงที่ตรงนี้ คือในแววตาของเขา ในณตอนนั้นผมก็ เออ ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่าน แล้วก็ตัวของเขาเอง ผมไม่อยากจะพูดเยอะนะ แต่เอาตรงนะว่า ณตอนนี้เขามีการรับสารภาพโดยมีการวางเงื่อนไขหลายข้อ แล้วที่บอกว่าเงินสองหมื่นนั้นนะถ้าคุณบอกว่ามันมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มคุณแต่มันคุ้มผม เพราะว่าผมไม่ได้ไปดูตัวที่ทรัพย์สินเงินทอง แต่ถ้าจะถอนจริง ๆ มันก็ต้องอยู่ในหลักที่เราโอเคที่เราแบบรับได้ ถ้าถ้าคือถ้าต่ำกว่านั้นก็ให้ศาลท่านจะพิจารณาแล้วกัน แต่ในส่วนของคดีอาญาผมก็ไม่ได้ถอนให้ ก็ให้ศาลพิพากษาไป เออ ก็ในเงินสองหมื่นมันก็เป็นเงินที่ถามว่ามันมากไหม มันก็ไม่ได้มาก แต่ผมไม่ได้ไปมองที่ตัวเงินสองหมื่นที่ผมจะได้รับ แต่คุณรู้ไหมกลุ่มพลังลบเงินสองหมื่นนี้มันอยู่ในเงื่อนไขก่อนที่จะพิพากษาเขาต้องจ่ายฉันนะ เพราะถ้าเขาไม่ได้จ่ายมันจะมีผลต่อคดีของเขา ในส่วนตรงนี้ โดยที่ผมไม่จำเป็นที่ต้องไปบังคับคดีทางแพ่ง เพราะว่าคดีทางแพ่งมันยุติจบลงณวันนี้ โดยที่เขาต้องจ่ายผมก่อนวันพิพากษา เขานี่คือเงื่อนไขลงอยู่ในกระบวน ตามนี้ อันนี้ผมขออนุญาตชี้แจงเป็นการปกป้องสิทธิ์นะครับ เพราะว่ามีหลายช่องนะ มีบางช่องเอาไปเล่นแบบในลักษณะบิดเบือน อันนี้ความจริงมันมีอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างในวันนี้อยู่ในเงื่อนไขทั้งหมดที่เขาต้องปฏิบัติตาม อืม แล้วโดยทั่วไปถ้าไม่ได้ไปปฏิบัติตามเงื่อนไข ก็จะโดนแบบยูทูบเบอร์ช่องผู้หญิงที่ผมมาขอถอนประกันในวันนี้ ขอถอนประกันเขานะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วฝากถึงกลุ่มพลังลบนะ เลิกได้เลิกตะกะแบบนี้ตะกะป่วยๆตะกะวิบัติ